บทที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บางครั้งการทำให้อีกฝ่ายสิ้นหวังอย่างเหมาะสมก็เป็นวิธีการเชิงกลยุทธ์เช่นกัน หากคุณพบเพื่อนที่คุณไม่ได้สนิทสนมและขอยืมคุณหนึ่งหมื่นหยวนคุณสามารถให้เขายืมได้เพียง หนึ่งพัน หยวนเท่านั้น แต่คุณไม่สามารถพูดโดยตรงได้ว่าฉันสามารถให้คุณได้แค่ หนึ่งพัน หยวนจากนั้นเพื่อนของคุณจะต้องสาปแช่งคุณในใจหลังจากรับเงินไปว่ามันก็กระจอกเกินไป ขอยืมหมื่นแต่ให้แค่พันเดียว จะต้องทำให้สถานการณ์ของตัวเองสอดคล้องกับอีกฝ่ายมากขึ้น คือคุณต้องบอกเพื่อนของคุณก่อน ว่าสถานการณ์ของตัวเองแย่กว่าของเขา เพราะตอนนี้ตัวเองได้กู้ยืมเงินนอกระบบไปมากมายและสามปีแล้วยังไม่สามารถจ่ายต้นคืนได้ด้วยซ้ำ เมื่อเพื่อนของคุณรู้สึกสิ้นหวังคุณสามารถพูดอีกครั้งว่า แต่ถ้านายเดือดร้อนจริงๆฉันสามารถใช้บัตรเครดิตถอนเงิน หนึ่งพัน ให้นายได้ ด้วยวิธีนี้เมื่อเพื่อนของคุณได้รับเงิน หนึ่งพัน หยวน เขาจะไม่บอกว่าเขารู้สึกขอบคุณคุณเป็นพิเศษ แต่อย่างน้อยเขาจะไม่พูดว่าคุณไม่ได้พยายามมันอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับประธานเป เขาไม่ต้องการทำให้เซียวฉางควนขุ่นเคือง แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธเซียวฉางควนได้โดยตรง ด้วยการบอกเขาว่าอย่าคิดถึงตำแหน่งประธานนั่นเลย เพราะจะทำให้เซียวฉางควนคิดว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา คุณก็จะไม่มีปัญญาช่วยอะไรเขาได้อยู่ดี ในเมื่อคุณไม่สามารถปกป้องหรือช่วยเขาได้ ตัวตนของคุณมันก็ไม่มีอะไรให้น่าสนใจเพียงพอ ดังนั้นก่อนอื่นเขาจึงลดความคาดหวังทางจิตวิทยาของเซียวฉางควนลงให้มากที่สุด ถึงเวลานี้แล้วเขายังจะต้องการเป็นประธานอยู่อีกไหม พูดตามตรงไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งประธานเฉพาะในสมาคมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในสมาคมต่อไปได้อีกหรือเปล่า ในเวลานี้หากเซียวฉางควนได้รับพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย เขาจะขอบคุณสำหรับข้อตกลงของตัวเองอย่างแน่นอน ในขณะนี้ประธานเป่เห็นว่าบรรยากาศเกือบจะเข้มข้นขึ้น และเซียวฉางควนก็เริ่มกลัวที่จะถูกไล่ออกจากสมาคมจริงๆ เขาถอนหายใจและพูดว่า ฉางควนเราสนิทกันมากฉันจะพยายามปกป้องนายอย่างเต็มที่แน่นอน แม้ว่าฉันจะปกป้องตำแหน่งประธานบริหารไม่ได้ แต่ฉันก็จะพยายามปกป้องนายในฐานะรองประธานให้ได้ ไม่ต้องกังวลในสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดนี้ หากฉันยังอยู่ที่นี่นายก็ต้องอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน เรื่องราวตามหลักจิตวิทยาที่เซียวฉางควรทำเมื่อกี้อาจถูกเตะออกจากสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดได้ แต่ตอนนี้คำมั่นสัญญาของประธานเปคืออย่างน้อยจะพยายามรักษาตำแหน่งเดิมเอาไว้ให้ได้ และยังมีโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นไปในอนาคต ช่วงเวลานี้ทำให้เขารู้สึกโล่งใจราวกับว่าเขารอดพ้นจากภัยพิบัติมาแล้ว รู้สึกเหมือนป่วยหนักและไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าอาการของเขาแย่มากและมีโอกาสสูงที่จะตาย แต่สุดท้ายก็ต้องถูกตัดขาสองขาและเขาก็รอดชีวิตมาได้ น่าเสียดายจริงๆที่ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างแต่อย่างน้อยตัวเองก็ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความขอบคุณอย่างยิ่ง โอ้ประธานเปคุณคือผู้ช่วยชีวิตของฉันประธานเป คราวนี้ฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณจริงๆ เมื่อประธานเป่เห็นว่าอีกฝ่ายตื่นเต้นมาก และเขาก็รู้ด้วยว่าเขาได้รับความกรุณา เซียวฉางควรเป็นหนี้บุญคุณตัวเอง ดังนั้นเขาจึงพูดว่า เอาละฉางควรนายควรออกไปเที่ยวก่อนสักสองสามวันเพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นดราม่า และอย่ารีบร้อนที่จะกลับมาเมื่อนายไม่กลับมานายก็จะไม่เป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะ และเรื่องนี้ฉันจะตัดสินและจะจัดการที่นี่เอง เมื่อได้ยินว่าประธานเป่ขอให้เขาอยู่ให้ห่างจากกระแส เซียวฉางควรก็แทบจะน้ำตาไหลและคิดกับตัวเองว่า ประธานเป่ครับ เดิมทีจะพาคุณไปทานอาหารที่คฤหาสน์เทียนเซียง แต่ท่านหงห้าบอกว่าห้องไม่ว่าง ดังนั้นฉันจึงดูแลเรื่องนี้ไม่ได้ และฉันก็มาถึงจินหลิงแล้ว และตอนนี้คุณต้องการให้ฉันหาสถานที่หลบมุมเที่ยวพักผ่อน จุดนั้นฉันเข้าใจดีเพียงแต่ว่าฉันเสียเวลาไปกลับกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และนั่งในชั้นอีโคเป็นเวลา แปด ชั่วโมงทั้งหมดนี้ไม่ได้ผลอะไรเลย และที่เลวร้ายที่สุดคือฉันบริจาคเงิน สามแสน ไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่มันเวรกรรมอะไรถึงได้เลวร้ายขนาดนี้ บทที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามเขากลับกล้าพูดแบบนี้ในใจเท่านั้น แต่ไม่กล้าพูดออกมาเขาทำได้เพียงพูดด้วยความซาบซึ้งใจอย่างยิ่งว่า โอเคประธานเปถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่รีบกลับไปแล้ว คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าคุณวางแผนจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร ประธานเปกล่าวว่า คืนนี้คุณหาคอมพิวเตอร์แล้วเขียนอีเมลลาออกโดยบอกว่านายแก่แล้วและมีพลังงานจำกัด และนายวางแผนที่จะลาออกจากตำแหน่งรองประธานบริหาร แต่เนื่องจากนายมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร นายยังคงหวังว่าจะอยู่ในสมาคมต่อไปเพื่อช่วยเหลือสังคมสำหรับตำแหน่งใหม่ในสมาคมก็จะต้องเป็นไปตามข้อตกลงของสมาคม จากนั้นก็บอกว่านายจะลงจากตำแหน่งรองประธานในการประชุมเล็กๆเช้าวันพรุ่งนี้และอธิบายสิ่งต่างๆให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องฟังให้ชัดเจน จากนั้นก็จะมีการจัดอันดับใหม่ และนายขอเป็นรองประธานคนสุดท้าย ส่วนคนอื่นๆจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งและเหล่าซูผู้มีชื่อเสียงและอาวุโสที่สุดในบรรดารองประธานหลายคนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองประธานบริหาร เพื่อให้ทุกคนมั่นใจ ถ้าไม่มีใครคัดค้านฉันสามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้โดยตรง และอย่างน้อยฉันก็สามารถช่วยให้นายรักษาตำแหน่งรองประธานได้ ถ้าพวกเขาไม่เห็นด้วยจริงๆฉันก็จะยกเลิกและเปลี่ยนสิ่งต่อไปนี้ให้รองประธานเซียวนั่งในตำแหน่งประธานไปเลย มาดูว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร เซียวฉางควรคิดว่าเขาจะลาออกจากสมาคมเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้เขาได้ยินว่าประธานเปจะมอบตำแหน่งประธานให้ตัวเอง และแน่นอนว่าในใจเขาไม่มีข้อโต้แย้ง เขารีบพูดด้วยความขอบคุณ ขอบคุณมากครับประธานเป ประธานเปก็หายใจเข้าลึกๆเช่นกัน จากนั้นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉางควรท้ายที่สุดแล้วฉันเป็นพี่ใหญ่ของนายทำไมนายถึงสุภาพกับฉันขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่คนเป็นพี่ใหญ่สมควรจะทำไม่ใช่หรือ เซียวฉางควรยิ้มจากก้นบึ้งของหัวใจและพูดว่า พี่ใหญ่เพียงคุณมีคำพูดเช่นนั้นฉันก็รู้สึกสบายใจมากแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็รีบถาม ยังไงก็ตามประธานเปรองประธานเหล่านี้ต่างก็ได้เห็นแล้ว พวกเขาจะไม่แสดงความเห็นอย่างไร้ความรับผิดชอบหรอกเหรอ หากพวกเขาไม่พอใจก็ดำเนินการต่อ ฉันควรทำอย่างไรหากพบปัญหา ประธานเป๋ยิ้มและพูดว่า อย่ากังวลแม้ว่าสมาคมของเราจะมีคนไม่มาก แต่เราทุกคนก็มีกลุ่มเล็กๆภายใต้เราและพวกเขาก็ล้วนแต่เป็นรองประธาน ทำไมเราไม่รวมคนของเราสองสามคนเข้าด้วยกัน ในสมาคมนอกเหนือจากคนของฉันแล้วรองประธานที่เหลือโดยพื้นฐานเราก็น่าจะเยอะกว่าถ้าเปรียบพวกเขาเป็นผู้นำหน่วยในกองทัพ ตราบใดที่พวกเขาไม่คัดค้านการตัดสินใจของฉัน ทหารที่อยู่ภายใต้พวกเขาก็จะไม่มีการคัดค้านใดๆแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อโต้แย้งแต่พวกเขาก็จะบอกคนเหล่านั้นให้หุบปาก เซียวฉางควรพูดโดยไม่รู้ตัว โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมฉันถึงไม่มีทหารเป็นของตัวเองล่ะ ประธานเปกล่าวอย่างเศร้าใจ ใครจะรู้ว่านายคิดอะไรอยู่เมื่อครั้งแรกที่นายถูกกล่าวถึงในฐานะรองประธาน นายควรรวบรวมคนจากด้านล่างสองสามคนเข้าด้วยกัน แต่นี่ใครจะรู้จักนายได้ถ้านายไม่อยู่ในสมาคมตลอดทั้งวัน นายก็จะไปมหาวิทยาลัยผู้อาวุโสตลอด กรณีนั้นนายจะพัฒนาคนสนิทให้ตัวเองได้อย่างไร เฮ้เซียวฉางควรอยากจะตบปากตัวเองและสาปแช่ง นี่เป็นมหาวิทยาลัยโง่ๆสำหรับผู้สูงอายุฉันจะไม่ไปที่นั่นอีกแล้ว บทที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบ ประธานเป๋แค่นเสียงดุดันพูดว่า เมื่อเรื่องนี้คลี่คลายหากนายทุ่มเทมากกว่านี้หลายเท่า นายอาจสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้อีกครั้งในระยะเวลาอันสั้น ไม่มีปัญหา เซียวฉางควรกล่าวด้วยความขอบคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณประธานเป๋ฉันจะทำงานให้หนักในอนาคต หลังจากวางสายโทรศัพท์แล้วในที่สุดเซียวฉางควรก็รู้สึกโล่งใจ และเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับตัวเอง ใช่แล้วตอนนี้ฉันมีแค่ต้องทุ่มเทให้หนัก แล้วฉันจะเอาเงินที่เหลือสามแสนหยวนคืนมาได้ไหม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็พูดกับคนขับทันที โชเฟอร์ไปที่สำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในจินหลิง คนขับพยักหน้า ได้เลยครับสำนักงานกฎหมายสมิธใช่ไหมพวกเขามาจากสหรัฐอเมริกาและกล่าวกันว่าเป็นสำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในจินหลิง และแม้แต่ในจีนตะวันออก เซียวฉางควรตัวสั่นและโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ไปที่นี่ สำนักงานกฎหมายสมิธของเหมยชิงขับเคลื่อนโดยพอล ลูกชายของเธอและฮานเหมยชิงกำลังจะแต่งงานกับเหอหยวนเจียง พอลกำลังจะกลายไปเป็นลูกเลี้ยงของเหอหยวนเจียง ตัวเองจะไปที่สำนักงานกฎหมายของเขาอย่างไร้ยางอายและขอเงินบริจาคจากองค์กรการกุศลคืนอย่างนั้นหรือ แล้วฉันจะเอาหน้าแก่ๆของฉันไปไว้ที่ไหน คนขับยังแนะนำเขาว่า ถ้าคุณต้องการหาทนายความเก่งๆสำนักงานกฎหมายสมิธจะดีกว่าทนายความคนนั้นเก่งมากจนไม่มีใครในจินหลิงที่ไม่รู้เรื่องนี้ เซียวฉางควรโบกมือและปฏิเสธอย่างหนักแน่น ไม่ฉันไม่ไป ไม่สนับสนุนชาวต่างชาติไปสนับสนุนให้กับบริษัทในพื้นที่จินหลิงของเรากันเถอะ คนขับพยักหน้า จากนั้นไปที่เทียนเฉิงซึ่งกล่าวกันว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอันดับสอง เมื่อเซียวฉางควรหันไปหาสำนักงานกฎหมายเย่เฉินก็มีการโทรไปหาสตีฟ รอสชายที่กำลังนอนหงายเกาพุงอยู่ในโรงแรม เฒ่าทารกคนนี้เพิ่งเพลิดเพลินกับอาหารตะวันตกระดับไฮเอนด์ที่ส่งถึงห้องเสร็จแล้ว และกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนโซฟาของโรงแรมอย่างเกียจคร้าน นับตั้งแต่เขาไปฟาร์มสุนัขกับเย่เฉินกลับมา เขาจะนอนอยู่ในโรงแรมทุกวันโดยไม่ออกจากประตูไปไหนเลยแม้แต่ก้าวเดียวเขาแค่รอวิดีโอของสองพ่อลูกฮอกวิทส์ไปออกทะเลเพื่อปล่อยตัวก่อนจะกลับอเมริกาเพื่อเป็นทายาทคนที่หนึ่งต่อไป อย่างไรก็ตามการอยู่ในโรงแรมทุกวันนั้นน่าเบื่อจริงๆ เขาอยากจะเข้าใกล้เย่เฉินแต่เมื่อเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้โหดเลือดเย็นขนาดไหน เขาก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยเพราะกลัวว่าจะทำให้เย่เฉินขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะนี้เขาเป็นเหมือนผู้แพ้ที่รอคอยที่จะได้ใกล้ชิดกับเทพธิดามากกว่า แต่ในใจลึกๆก็กลัวว่าเทพธิดาจะไม่ชอบเขา และเขาไม่เคยคาดหวังว่าจู่ๆเย่เฉินจะโทรหาเขาทันที เขารับโทรศัพท์อย่างรวดเร็วและพูดอย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณเย่ เย่เฉินยิ้มนิ่งๆ คุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอคุณรอดชาย สตีฟรีบพูดว่า ก็กำลังโทรคุยอยู่กับท่านไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ เขารีบพูดใหม่อย่างรวดเร็ว ช่วงนี้ผมอยู่ที่โรงแรมครับคุณเย่ไม่ทราบว่าตอนนี้สองพ่อลูกฮอกวิทอยู่ที่ไหน เย่เฉินพูดว่า พวกเขาน่าจะยังลอยอยู่บนทะเลแล้ว เราจะส่งไปตะวันออกกลางก่อนไม่ต้องห่วงฉันจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อวิดีโอออกมา โอเคครับ สตีฟพยักหน้า เย่เฉินตอบอย่างไม่เป็นทางการและถามเขาว่า ทานข้าวหรือยัง ออกมาหาอะไรทานด้วยกันไหม สตีฟสัมผัสท้องกลมๆของเขาโดยไม่รู้ตัวหลังจากเพิ่งกินเสร็จ ตอนนี้เขาไม่รู้สึกอยากอาหารเลยจริงๆ แต่นึกถึงเย่เฉินที่ชวนเขาออกไปทานอาหารเย็น นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากเช่นเดียวกับสาวๆที่ถามตัวเองเช่นนี้เขาจะพลาดได้อย่างไร เขาจึงรีบพูดว่า โอเคคุณเย่คุณอยู่ที่ไหนฉันจะไปหาคุณ เย่เฉินกล่าวว่า เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้ โอเคตามนั้นเลยตอนนี้ดึกแล้วและจินหลิงก็ไม่อันตรายเท่าคุณที่อเมริกา อย่าเอาบอดี้การ์ดมาด้วยแค่ออกมาเองคนเดียวก็พอ ทราบแล้วครับ สตีฟรู้ว่าเย่เฉินคงไม่ได้ลักพาตัวเขาอย่างแน่นอน และเขาก็ไม่มีอะไรต้องกังวลในจินหลิง ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า คุณเย่โปรดส่งที่อยู่ของคุณมาให้ฉันด้วย แล้วฉันจะไปที่นั่นทันที